อ่าข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าข้อ หกสิบสาม ถังทรงกระบอกใบหนึ่งบรรจุน้ำเต็มถัง ถ้าเจาะรูที่ข้างถังเป็นระยะ h จากผิวน้ำ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วของน้ำก็คือ v ที่พุ่งออกจากถังกับระยะ h เป็นเท่าใด อ่า ก็ใช้ตามนี้ แล้วก็วาดรูปก่อนอันดับแรก อย่างที่พี่บอกวาดรูป ถัง มีน้ำอยู่ เจาะรู ใช่ป่ะ นี่เป็นแนวระดับ บอกว่าเจาะรูข้างถังเป็นระยะ h จากผิวน้ำ h จากผิวน้ำ พอเจาะรูมาน้ำมันไงมันก็ไหลลงมาอย่างนี้ เป็นแบบ projectile ถูกป่ะ เขาถามว่าแต่น้ำตรงนี้มันก็พุ่งมาด้วยความเร็ว v ถูกป่ะ เขาถามตัวเนี้ยเท่าไหร่ หาความสัมพันธ์ไม่ได้ถามหาความสัมพันธ์ เอาละ projectile น้อง แน่นอน ก็คิดแบบ projectile ก็ได้ อ่า แต่พี่มีอีกอันนึงก็คือใช้เป็นคิดเป็นเรื่องงานและพลังงาน พี่ขอใช้เป็นงานและพลังงานมาคิดนะน้อง ก็คือที่ตำแหน่งพี่ให้ตำแหน่งตรงนี้ เป็นอ่าตรงนี้ก่อนก็ข้างบนก่อนตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นตำแหน่งอ้างอิงที่สอง พลังงานไม่สูญหายไปถูกไหมน้อง เพราะฉะนั้น W ที่หนึ่งก็คืองานพลังงานที่ตำแหน่งที่หนึ่งก็เท่ากับพลังงานที่ตำแหน่งที่สองถูกปะเมื่อพลังงานมันเท่ากัน ก็คือที่ตำแหน่งที่หนึ่งต้องเท่ากับสองถูกปะพลังงานตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ อี พี ของที่ตำแหน่งที่หนึ่งบวกกับ อี เค ที่ตำแหน่งที่หนึ่งต้องเท่ากับ อี พี ที่ตำแหน่งที่สองบวก อี เค ที่ตำแหน่งที่สองนี่เข้าใจนะ สุดพื้นฐานไม่มีอะไร ทีนี้ อี พี ของที่ อี พี ของที่ตำแหน่งที่หนึ่งคืออะไร ก็คือ เอ็ม จี เอช ถูกป่ะน้อง อี พี เมื่อกี้เขียน อี พี ของตำแหน่งที่หนึ่งบวก อี เค ของตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากับ อี พี ตำแหน่งที่สองบวก อี เค ตำแหน่งที่สอง อี พี ก็คือ เอ็ม จี เอช ถูกป่ะคะน้อง เอ็ม จี เอช H เผอิญว่ามันตรงกับที่เขากำหนดพอดีว่าว่าเขาเจาะรูลงมา h ถูกป่ะหนึ่งมันสูงกว่าสองเป็นระยะทาง h พอดี อ่า อี เค ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง m v หนึ่ง square v v ตำแหน่งที่สองก็เหมือนกัน เอ็ม จี เอช บวกหนึ่งส่วนสอง m v สอง square วี หนึ่ง ก็คือความเร็วต้นนั่นแหละพูดง่ายๆ วี สอง คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เขาถาม ถามตัวเนี้ย แล้วน้องดูนะ M เนี่ย น้ำเนี่ย มันเป็น ไหลลงมาเรื่อยๆใช่ป่ะถามว่าแล้ว M มันใช้ M อะไรน้องก็คิดง่ายๆว่า M เนี่ย น้องน้องมองน้ำเป็นก้อนก็ได้ ก็คือสุดท้ายแล้วอะน้ำจากข้างบนมันไหลลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยก็คือปริมาตรมันก็เท่ากันมวลมันเท่ากันเพราะฉะนั้น M เนี่ยก็คือเท่ากันหมด น้องก็ตัดมันออกไป ตัดมันออกไปโอเคนะคะ แล้วน้องแล้วน้องมาดูอีกว่า h ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง h ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง มี h ใช่ปะก็แทนเข้าไปเป็น h เป็น gh อย่างนี้ถูกปะ v เออแล้ว v ตรงนี้ล่ะ v v หนึ่งก็คือตรงไหน คือตรงนี้ถูกปะ คือ v หนึ่งตรงนี้ถูกปะข้างบน เป็นอะไร น้องลองนึกภาพน้องเจาะเจาะถังน้ำอย่างเงี้ย แล้วน้องมองน้ำผิวน้ำข้างบนมันจะนิ่งๆถูกปะ เออมันนิ่งๆเพราะฉะนั้นเราถือว่า v หนึ่งเนี่ย เท่ากับศูนย์ เมื่อ v หนึ่งเท่ากับศูนย์ก็แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ย เท่ากับศูนย์ถูกปะเพราะ v หนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์มันก็จะเหลืออะไรเนี่ยเหลือ gh เท่ากับ อ่าฝั่งซ้ายเหลือ gh เท่านั้นนะ ดูฝั่งขวา ฝั่งขวา h ที่ตำแหน่งที่สอง เราใช้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอ้างอิงถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่สองเนี่ยมีความสูงปะ ไม่มีถูกปะเพราะเราใช้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งต่ำสุด ก็จะกลายเป็น h อันนี้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ก้อนนี้ ก็เท่ากับศูนย์อีก ถูกปะ ก็เหลืออะไรเนี่ย เหลือเป็น หนึ่งส่วนสอง v สอง square ถูกไหมคะแล้วเขาถามตัวนี้ถูกไหม แล้วก็ย้ายสองขึ้นไปเป็นสอง g h เท่ากับ v สอง square ถอดรูทค่ะไม่ต้องคิดค่าสมบูรณ์นะฟิสิกส์ไม่ต้องขนาดนั้น ก็กลายเป็น รูทสอง g h ถูกไหมแล้วเรามาดู ช้อยกัน มีปะ พี่คะมันไม่มีเลยค่ะพี่คิดผิดหรือเปล่าคะ อ้าว เออทำไม น้องอย่าลืมน้องอย่าลืมเมื่อกี้เราได้ว่าอะไรนะ สองเนี่ยเป็นค่าคงที่ไหม เป็นถูกป่ะ G เป็นค่าคงที่ไหมเป็นถูกป่ะเพราะฉะนั้น เขาใช้เครื่องหมายแปรผัน ถูกป่ะแปรผันเพราะฉะนั้นน้องก็เขียนใหม่ได้เป็นอะไร v สองเนี่ยจะเท่าจะเท่ากับจะแปรผันตรงกับ root h เลยถูกป่ะพอน้องเอา root สอง g เนี่ย ไปเท่ากับค่า k ค่าคงที่ซะ แล้วน้องก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายเท่ากับแปรผันน้องก็เอาค่า k ออกได้ถูกป่ะก็กลายเป็น v เท่ากับ root h v สองก็คือ v แหละน้อง ก็คือ v ก็ตอบข้อ ข้อสี่ โอเคป่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเจอโจทย์อย่างนี้อย่างที่พี่บอกอันดับแรกวาดรูปวาดรูปปุ๊บอ่า ก็ก็ต้องนึกอะใช้สูตรอะไรใช่ป่ะทีนี้มันมีมีถามความเร็วถามความสูงเราก็นึกถึงพวกงานพลังงานอะไรอย่างนี้ ก็สูตรเบสิกที่สุดพื้นฐานที่สุดก็คือ อี พี หนึ่งบวก อี เค หนึ่งเท่ากับ อี พี สองบวก อี เค สองน้องก็แทงเข้าไป แบบที่พี่ทำเมื่อกี้ถูกปะอย่างนี้ โอเคนะคะ